เดินหน้าเลยบุญ
โอ
ว้าย
อุ้ย้อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ถอยหลังสิ
โอ้
ว้ายตำ
ย
ว้าย
เปิง
อุ้ยชนสตรอเบอรี่เลย
เดินหน้าอีกไหม เดินหน้ากดข้างบน
โอ้ย
ข้างบนเดินหน้าข้างบนครับ
ข้างบน
ตรงนี้นี่ตรงนี้ข้างบนนี่ นี่กดตรงนี้นี่ไปเลย โอ้ชนพ่อแล้ว ชนพ่อไปก่อน นะ ไปเลย
เดี๋ยวขาขึ้นื
ป
เดี๋ยวขาขึ้นมา
นว่าติดแล้วไปถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังครับ ติดอันนี้ ไปเลย
เดี๋ยวขาขึ้นเลยเดี๋ยวขาขึ้นก่อนนั่งตรงนู้นเออนั่งข้างบน
ขึ้นมาดีลูก
โอเค นั่น
ให้เสร็จมือเดียวอยู่บัดนี้ มนุษย์มือเดียว
เดี๋ยวมือเดียว
มัน
ถอย
ก็
ไปไหน
หลังตรงนี้ถอยหลังตรงนี้ กดข้างล่างนี้
มันไปไหน
ถอยหลังตรงนี้นี่ กดแรงๆ
อืม
ไปเดินหน้ากดข้างบนข้างบน ข้างบนน่ะนี่นี่ ไป
อืม
ถอยหลังแรงๆเลยถอยหลังแรงไปชนนัตตี้สิ ถอยหลังแรงชนนัตตี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยหลังข้างล่างครับ
ถอยหลัง
นี่ป้าทำให้ดู ข้างล่างนี้กดเลย ตึ้ม
อ่า
เบื่อเป็นหมูเด้งแล้วบัดนี้
อยากได้อันนี้
มาเอาอันนี้เปลี่ยนอันบอก ระวังมีดนะ
ต้องใส่ถ่านเพิ่มก้อนหนึ่ง
พ่อเปลี่ยนฐานให้ เอา ไป กดตรงไหนครับ ว้าว
ได้
ระวังสายด้วยนะ
เอา
ให้มาเลย
อืม
ต่อสู้สิ
มันเย็น มันเย็นเย็นนะเออ
ลงไปข้างล่างได้ไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย มาสองคันแล้วนี่ ว้าย
ว้าว
หงายหลังแล้ว เอา
ลงไปหาเกียวแล้ว
ตึ้ม
เอ้ย
เปิ้งโอ้ย
ว้าว
ยั่งบ่ได้ไป ขายั่งบ่ได้ลูก เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม อันนี้มันจะต่อสู้กับรถนี่ จะมาเตะรถแล้วดูนะ ดูนะ
เตะรถ
เห็นไหมเขาจะมาเตะเอง
ไม่เตะรถ ไปได้
โอ้ย
ว้าย
ไปทำนี่บอกมันไม่เรียนทำนี่บอก
อันนี้ทางนี้
ไม่แค่นี้เดี๋ยวนี่เอาไปหาหนูไหม
อันนี้
ไปเลย จัดการโตเกียวเลย
ใครอ่ะ
แสงไฟ โอ้ย
เขา รองเท้าสวยพี่
เขาเรียกรองเท้า
รองเท้าสวย
โอ้
สวย
รองเท้าสวย
มือใครเนี่ย มือใครเนี่ย
มือใครอ่ะเฮ้ย
เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหมครับ หนูจับไหม จับไหม หักไหมนี่
ไม่หัก
ไม่หัก โอ้ย
มันลื่นล้ม
เอาขึ้นไหม
มันลื่นล้ม
ชื่ออะไรเนี่ยรู้จักชื่อไหมเนี่ย รู้ไหมเนี่ยอะไรตัวอะไร
ตัว
โอ้ย
เฮ้ย
มันก็เป็นบทคือเดียง
ตัว
เดียงแล้วโอ้ยหัวแตกแล้ว
เอ้าเป็นไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
มันก็บออยู่
อืม ทางนี้ปืนเหรอทางนี้ถือปืนยิงเหรอโอ้ อืม
เหมือนอีกทำไม
อืม
เตะปึ้ง
หงายหลัง
เออ
หงาย
ถอยหลังไป
หงายไป
ถอยหลังไป
ใครอ่ะ
เออมือนี้มันถือปืนไงปืนเลเซอร์เหมือนกันเลยอ่ะอ้าวเลเซอร์เหมือนกันเลย
ใจไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อยู่ตรงนั้นนะพี่ดาเออ ปืนปืนอยู่ตรงนั้นนะ ตรงที่
ปืน
เนี่ย
เอาปืน
เอาปืนมายิง
ปืนมายิงเลยเลเซอร์เหมือนกันโอ้
อ่ะ
ตายแล้ว
โตเกียวยิงนี่เลย โตเกียวยิง อ่ะ เออเอา
อ๋อ
ตายแล้วโอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้ว เอาใหม่ลุกขึ้นใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่ สาม
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อ๊บ
อุ้ย
เออ
โอ้ย
ข้าไปปืนเหมือนกันนะ
อืม
เอา
เออพ่อถือ
อ่ะ หนูถือได้แบบนั้นหน่อยขึ้นอยากหนักบอ
มือเดียว
ไอ้บอ
มือเดียวโอ๊ยแต่เยอะตัวเลยนะ
มา
มือเดียวจะถือสองอัน
อ่ะหนูจับอันนี้
ใช่
จับตัวนี้
อีกแล้ววันสักของใส่งานมือเดียวโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยผิดจับ แกมาสักเออ
ในมึงพี่กดไหมมันกดได้ไหมนะ ปึ้ง
โอ้ย
มานอนแล้วเหรอ
นอนเล่นระบดลา
มานอนเลย ถ้าจะเล่น
บอก มือนี่ยาห่างอะนะ
เออแต่มือใดให้ยาหลายมันสินอน
ยาห่าง
ไอ้รถไฟ
มือนี้เล่นมัดมือบ่ยอม
ตึงแล้วตึงแล้ว
โอ๊ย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 มา
นอน
ฮะ
ทางนี้เลยมั้ง
กดตรงไหน
ยังอยู่ไหน
กดตรงไหน
หนูจะเอาไหนหนูจะเอานี้บอก
ไปไหน
อืม
เอาอันนี้ไหม
อ่ะ
รีโมทที่ไหน
มันต้องเปลี่ยนกันลูกฐานมัน
ตรงนี้
ปิดได้ไหมเล่นอันนี้เอาเล่นอันนี้โอเค
รีโมทอันนี้เหรอ
ไม่แตะรถแล้ว
เอาไปชนเลยอันนี้ยิงนี่ ต่อสู้แล้วมันจะมาพังรถเราแล้ว มันจะมาพังรถเราแล้วเอา
นี่
เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วยิงเลย
เสือมันตัวใหญ่
มันเสียงไง
บอมันเป็นส้มนั่นส้มไงเบอร์หน่อยสุดแล้ว
ใหญ่มาก
เขียนอยู่แต่ของใส่งานมาได้เฮ็ดต้องงองอยู่แต่จะหัว เดี๋ยว
ไม่เตะรถแล้ว
เปิดรถแล้วเนี่ยต่อสู้เลยดันเลยดันแรงเลยดันเลยยิงเลย
เนี่ยไปเตะรถ แน่
โอ้โอ้
นี่แน่ โอ้ย
มันไปแล้วอ่ะเอาใหม่ มาแล้ว
นิ้ว
มายิงเจ้าแล้วเอาไป
ใครอ่ะ
เขามีไฟตรงนี้ไงเขามีไฟข้างในเห็นไหมเห็นหน้ากากไหม มีเลเซอร์ตรงนี้ด้วยแล้วมีไฟออกในท้องด้วย
ขาใครอ่ะ
ขาเขาสิ ขาเขาเห็นไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
หมวกเขาหมวก หุ่นยนต์ หมวกหุ่นยนต์ อันนี้ขาใครนี่
ขาเที่ยว
อ๋อเหรอ อันนี้ขาใคร อันนี้ขาใคร
ขา
หุ่นอะไร หุ่นยนต์อันนี้ขาใคร
เดียว
อันนี้ขาใคร
ขาพ่อ
เอา
ลงได้
โอ้ย ข้าจะยิงเจ้าแล้วนะ จะเกี่ยวข้าจะยิงเจ้าแล้วนะ
เอามาเรียนนี่
มาเลยตุ้ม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  ห่างสมพ่อขามันหัก
บ่พอ3 มื้อแล้วนี่
อ้าวไป
มาดิ มานี่
เหยียบบ่ ลองเหยียบสายนะ มานี่มาไป อาจจะมาแล้ว
ไม่ใช่
ยิงใครยิงใคร ยิงไปเลย
มันยิงไม่ได้ ขา มันยืนไม่ได้ มันยืนไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ยืนไม่ได้
จับเลย
ยัง เลย
ยิงใคร ไป
นี่
ตุ้มตุ้มตุ้มยิงเลย
ตุ้ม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  ตุ้ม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 
อ่า
เฮ้ย กลัวไหมน่ะ กลัวไหมน่ะ
ตายแล้ว
กลัวไหมน่ะ
ตายแล้ว
หมูเด้งกลัวไหมน่ะ
เรียบ
ยิงหมูเด้งแล้ว ยิงเลย
ตายแล้วตายแล้ว
จัดการเลยเอาเลย
ยิงเลย ตุ้ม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 
ไปแล้ว
แอกกันหน่อย
ยิงเลย
เพราะว่าจาก6 โมง 6 โมงเช้าหอด8 โมงเนี่ยเขาหมดนุ่ม กินน้ำเขาอดได้ไงเขาว่าที่มันดูดกันเลยใช่ไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองดูเดินสาย
ยิงเลย
2 ชั่วโมงไม่ให้กิน นมก็ไม่กิน
กินยังไงได้บอกหน้าก็ได้บอก
บ่กิน ได้กินน้ำได้แต่ว่านมเวลามันแข็งตัวบ่ล่ะมันดูมันสิสำลัก
น้ำได้แต่นมเขาไม่กินมันดูดไม่ออก
ก็บอกไงจริง
มันสิเป็นสำลักมันเป็นแขนมันเป็น
ข้ามาแล้วข้ายิงเจ้าสองมือ
แรกๆก็ร้องไห้แต่ว่าก็ให้ความร่วมมือหมดหมอให้ทำอะไรทำหมด
โอ้ยดูมีนี่ด้วย มีแขนด้วยนะ ไป
อันนี้
อ้าวยิงเลย
ปืน
หมอเขาไม่อยากให้พี่เข้ามาเขากลัวติด
พ่อ
ครับ
เอาปืนไปแล้ว
ครับผม
เอาปืนไปแล้ว
ครับผมยิงเลย
เอาปืนไป
ยิงเลยยิงกันเลยสิ
เอาปืนไปไหนเอาปืนไปไหน
นี่ดิ
จะเอาปืนไปไหน
เอาไปยิงนี่ ยิงเลย
นี่
เอาเลยเอาเลย
นี่ไง
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไม่ตาย
เอาใหม่สิเอาใหม่ยิงเลยไป ปึ้ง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 
ตายแล้ว
เอาตายแล้วตายแล้ว ตายตายแล้ว ข้าลุกขึ้นมาใหม่แล้วข้าจะมาจัดการเจ้า
ปืนเขาทำอะไร
อยากเอาออกเลย
อยากงาบมันมอง
แม่
จังเลยกับมา
ยืนได้
หนูอยากหักปืนออกมาเหรอ
อัน ข้อกับแขนกับขาอยู่คนละหม่องจังเลย
อันนั้นไม่หน่อยนะแม่
ค่ะ
หน่อยอยากซื้อ
อันหนึ่งสองผักเลย
วันนี้มือเดียวอาจจะไม่เท่าไหร่ถ้าพรุ่งนี้มีสอง
ปึ้ง มือสองอาจจะแขนหักบ่
ชิ้นส่วนอยู่คนละข้าง
อาจจะแขนหลุดขาหลุด ยิงมาเลยวันนี้
ยิงเลย
ยิงเลย
เอาอีกแล้ว ยิงตรงนี้
ที่บ้านในรังอ่ะมีแต่ชิ้นส่วน
หักเบิด
มาเบิด
สองลังมุนอะไรเนี่ย
ตาย
มันไม่ตายเลยนี่ถ้าอยากให้มันตายทางนี้
นั่น
ตายแล้วเออตายแล้ว
สงสารไหมหูจักของเปิด
ครับ
ตายจ้อย
ตายแล้วน่ะ
หูจักของเปิด
โตเกียวยิงหมดเลยอ่ะ น้องตายแล้วดูซิน้องแพ้แล้วเปิดไหม
โอ้
เปิด
เปิดไหมครับ ใช่ละมองเปิด จึ๊บ อ้าว
อะไร น้องพาไปไหน
มันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เข้าไปนี่เหรอเข้าไม่ได้ นั่นตัวนี้ไหม เอาตัวนี้
นี่ต้องตก
ขนาดป้าพ่อยังถื ยัดเข้าไปในตู้